เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของดีไซน์กันสักนิดนึงนะครับ เจ้า Comandante X ยี่สิบห้า Trailmaster หรือ X ยี่สิบห้า เนี่ยมันดียังไงนะครับในแง่ของดีไซน์นะครับ อันนี้เป็นการนำเสนอแบบความคิดของผมเองนะครับ ท่านอื่นอาจจะมองว่าไม่อาใช่ยังไงก็ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันดูนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ใครๆก็รู้กันนะครับว่าเจ้า X ยี่สิบห้า เนี่ยไม่เหมือนกับพี่น้องในตระกูลเดียวกันคือพวก ซี สี่สิบ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าด้วยวัสดุเจ้าตัวนี้นะฮะ ทำจาก พลาสติกผสมแร่ควอตซ์นะครับ ก็คือผง quartz particle ขนาดเล็กทำให้มันแข็งแล้วก็เบานะฮะ แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับ ถ้ามองเข้าไปในนี้นะฮะ จะเห็นว่ามันมี rib อยู่ สาม อัน นะครับ rib ก็คือซี่โครงมันเนี่ยนะฮะ มีอยู่ สามซี่โครง นะครับ แล้วก็ลึกมากๆเลยนะครับ ถ้ามองเข้าไปข้างๆ ลึกมากๆเลย แต่อย่าเอามือแหย่ไปนะ เดี๋ยวบาดมือได้บอกให้นะ เจ้า rib สามอันเนี่ยเหมือนกับ ซี สี่สิบ ครับ แต่ว่ามันเป็นพลาสติก มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีความหนาแล้วก็ลึกเข้าไปมากๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงครับ increase rigidity นั่นเองนะครับ rigid นะครับทำให้มันแข็งนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้มัน flex ตัวเวลาบีบ เวลาใช้งานต้องบีบแน่นๆนะฮะ มันไม่ flex เลยนะฮะ มันแข็งมากนะ อันนี้คือแข็งสุดๆ หนุนล้อรถได้เลย ผมขอบอกนะฮะ ไม่ก็ตีกระบาลคนนะครับ ถ้าใครแบบไปดึกๆนะ พกอันนี้เหน็บตูดไปนะ โอ้โห ต่อสู้นะใช้นี่ต่อสู้ได้ แข็งแรงมากครับ ข้อดีของมันต่อมานะ อ่ะ ผมขอพูดต่อเลยแล้วกัน นี่ครับ แกนข้างในของมันตรงนี้นะฮะ ที่เป็นแบนๆ เป็นหน้าแบนเรียบๆเนี่ย เป็น แม่เหล็กครับ ดูด ดูดติดเลยเนี่ย ดูดกับไอตัวก้านแคร้งของมันเนี่ยนะครับ ดูดติดเลยนะ คอยดูนะ แหย่ไป อ่า เห็นไหมฮะ ดูดติดเลยนะครับ อันนี้ทำให้ ความเจ๋งในการดีไซน์นะฮะ แล้วก็ทำให้มันไม่แบบหลุดลุ่ยเวลาใช้งานแบบไม่ใช่แบบกลางกลายบดบดอยู่อะไรเงี้ยหลุดตกดินตุบเนี่ย อ่า ไม่ไม่มีนะฮะ เจ๋งสุดๆนะครับ แต่ข้อดีข้อต่อมากันเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับ เปิดตูดมันออกมานะครับ อันนี้กระป๋องใส่กาแฟมันใช่ไหม นี่เลยครับตัว glider ของมันนะฮะ ทุกคนเนี่ยจะรู้จักในนามว่ามันคือ Nitro Blade Nitro Blade นะครับ อะไรครับ Nitro Blade นะครับ มันก็คือ nitro stainless steel ก็คือใช้ไนโตรเจนเนี่ยเป็น solid agent ในการทำให้มันแข็งตัวนะฮะ ข้อดีของมันก็คือ increase wear and tear resistance นะครับ ก็คือทำให้มันแข็งแรงใช้งานได้มากนะครับ ทนต่อการเสียดสีต่อการขบกัดได้มากขึ้น แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือพอมันมี วิธีการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ กันสนิมได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถึงมันจะเป็น stainless steel นะครับ แต่ก็มีชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนที่ ไม่ได้เป็น stainless steel แท้ๆนะครับ อย่าเอาไปล้างน้ำนะครับ นั่นเขาเลยบอกว่าเวลาทำความสะอาดให้ใช้แปรงหรือให้ใช้ลมเป่า นะฮะทำไมครับ อย่างแรกเลย เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันเป็นแม่เหล็ก หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันไม่ได้เป็นสแตนเลสแท้ๆครับ ถ้าเป็นสแตนเลสแท้ๆแบบช้อนกินข้าวแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ อันนี้เหล็กนะครับ ฉะนั้นการที่เอาน้ำไปล้างเนี่ย มันจะขึ้นสนิมครับในระยะยาว เขาเลยไม่ให้เอาน้ำล้างนะครับ ส่วนตัว blade นี่ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามีตลับลูกปืนอยู่ด้วยนะครับอ่ะ ดูอีกที เห็นไหมครับข้างในเนี่ย มีตลับลูกปืนเห็นไหมครับ ผมเอามือหมุนเลยเนี่ย ฟรีเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหพลิ้วเลยเห็นไหมฮะ เพราะมันมีตลับลูกปืนครับ แล้วก็ตลับลูกปืนเนี่ยไม่ได้มีซีลกันน้ำอยู่รอบๆนะครับ ตัว gasket ซีลกันน้ำไม่มีนะฮะ น้ำเข้าไป นานๆเข้ามันก็เสื่อมสภาพนะครับ เขาถึงบอกว่าให้เก็บ ทำความสะอาดแบบไม่ต้อง เอาไปล้างน้ำนะครับ เขาไม่ให้เอาล้างน้ำเขาเอาแปรงเป่าแปรงปัด ลูกโป่งเป่าจบนะเอาง่ายๆ อย่าล้างน้ำนะครับ อ่าส่วนฟันโม่ของมันเนี่ยออกแบบมาเป็นพิเศษอ่ะเรามาถอดดูกัน หมุนครับ หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกาคือเอาออกนะครับสำหรับตัวนี้ทวนเข็มนาฬิกา อย่างแรกที่หลุดออกมาครับ ก็คือเจ้านี่ครับ ตัว knob หรือตัว ตัวหมุนสำหรับปรับนะครับ เป็นพลาสติกนะฮะเป็นพลาสติก แต่ว่ามี insert ข้างในเป็นทองเหลือง เห็นทองทองนะทองเหลืองนะครับ แล้วก็มี ตุ่มอีกสามตุ่มนะมองเห็นไหมฮะ ตุ่มอีกสามตุ่มนั้นนะครับ ถ้าเอาเล็บกดจิกลงไปเนี่ยเด้งตัวได้ ข้างในมีสปริงนะครับ ข้างในเป็นสปริง เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นตัวกด ให้เข้ากับจุดที่ถูกกัดไว้บนหน้าฟันโม่ด้านล่างนะครับ มันก็คือตัวล็อกนั่นเองนะครับ ใช้เหมือนคล้ายๆเป็นลูกปืนกลมๆสามลูกเนี่ยที่มีสปริงโหลดเนี่ยล็อกเอาไว้นะครับอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวไปโดนน้ำนะครับ เพราะว่ามันขึ้นสนิมได้นะครับ เทออกมาจะเห็นเจ้านี่อะไรอ่ะ มันก็คือฟันโม่ด้านล่างนะครับ ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะอ่าเห็นไหมฮะนี่นะครับ เจ้าฟันโม่ด้านล่างเนี่ยนะครับทำงานร่วมกับฟันโม่ด้านบน เพื่อการตัดเข้าไปในเม็ดกาแฟนะครับ ตัดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่บดอัดนะฮะ ส่วนฟันโม่ด้านบนเนี่ยก็ยิ่งน่า ประทับใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูก่อนอันนี้เป็น crankshaft นะครับ ฟันโม่ด้านบนเนี่ยอาจจะต้องดูในอันนี้นิดหนึ่งนะครับ ฟันโม่ด้านบนถ้าจะสังเกตดูดีๆ มันจะเป็นฟัน ซิกแซกนะครับฟันเอียงๆของฟันโม่ด้านล่างเนี่ยทำงานร่วมกันคือตัดเข้าไปในเนื้อของเม็ดกาแฟครับเพื่ออะไรครับเพื่อประสิทธิภาพในการบดที่ดีขึ้นและลดปริมาณผง Coffee Particle ที่เป็นไอผงละเอียดละเอียดเนี่ยให้น้อยลงนะครับทำให้รสชาตินั้นน่ะมันคงที่มากขึ้นอ่าเหตุผลของการดีไซน์เนี่ยมันมีของมันอยู่นะครับแล้วก็คมมากนะครับฟันโม่นี่ อย่าเอามือแหย่เข้าไปทำอะไรเล่นๆนะครับใช้แปรงใช้อะไรปัดๆเบาๆก็พอแล้วได้ยินว่าเป็น nitro blade อย่างนั้นอย่างนี้แข็งแรงใจเย็นๆนะครับตัวดีไซน์ของมันเนี่ยต่อให้วัสดุแข็งแรงแค่ไหนนะครับแต่มุมองศาความคมของฟันโม่นั้นน่ะค่อนข้างบางนะครับที่ปลายสุดของมันเนี่ยค่อนข้างบางทำให้มันเสียหายได้ง่ายมากครับต่อให้เป็นเหล็กที่แข็งกว่านี้ก็เสียหายได้นะครับอย่าเอาอะไรไปกระแทกโดนหรือว่าอะไรมันหรือว่าบดเม็ดกาแฟอย่าให้มีพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเข้าไปนะครับรับรองครับคุณได้ซื้อใหม่แน่นอนหรือไม่ก็ซื้อฟันโม่มาเปลี่ยนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าราคานี่คงจะน้ำตาร่วงเลยกันทีเดียวนะครับแล้วก็เจ้านี่ครับ crankshaft เนี่ยนะฮะคือแกนหมุนเนี่ยนะครับมีน้ำหนักค่อนข้างมากแล้วก็เป็นโลหะที่แม่เหล็กดูดติดอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะถึงบอกนะครับว่าอย่าเอาไปล้างน้ำนะครับสนิมกินนะครับไม่ต้องกลัวครับเอาเปล่าๆเอาก็ได้นะครับอุปกรณ์กาแฟเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะไม่ต้องล้างน้ำเลยบางอย่างก็ใช้ได้อย่าง grinder นะอย่าไปล้างน้ำล่ะเจ้ามือหมุนเจ้าตัว crank เนี่ยนะครับนี่อันนี้เป็นไม้โอ๊กนะครับ สวยงามมากแต่ก็อาจจะดูหรูหราไปนิดนึงขัดแย้งกับดีไซน์ของความถึกทนนะครับอ่าแล้วก็ตัวก้านเหล็กเนี่ยนะครับก้าน crank เนี่ย หนักครับหนักเนี่ยคือดีนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเพราะมันแข็งแรงมากนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยแข็งแรงสุดๆนะครับแล้วก็ตัว plate ที่ติดอยู่ตรงนี้ก็ใสๆเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกใสนี่ก็ใช้งานทนุถนอมนิดนึงมันจะได้ไม่ถลอกง่ายนะครับแต่คิดว่าเป็น food grade ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตอันนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแง่ของการดีไซน์นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเจ้าตัวก้านแคร้งเนี่ยจะอยู่ต่ำมากๆเห็นไหมครับมันโค้งลงมาไม่ใช่เพื่อความสวยงามนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันจุดตรงตูดของลูกข่างตัวนี้นะฮะเห็นลูกข่างนี้ไหมครับกับจุดตรงนี้เนี่ยจุดที่ก้านหมุนเนี่ยอยู่ในระนาบใกล้เคียงกันมากนะครับเพื่อไม่ให้มันอยู่สูงเกินไปครับเพื่อลดลดการบิดตัวนะครับในการหมุนคือถ้ามันยิ่งถ้า เพื่อนๆจับยิ่งใกล้เท่าไหร่แล้วก็เจ้าเนี่ยอยู่ใกล้มือเท่าไหร่ก็คืออยู่ใกล้แกนมากเท่าไหร่มันก็จะบิดไปมาอย่างเงี้ยได้น้อยลงนะครับสร้างความเสถียรและความมีประสิทธิภาพในการหมุนอย่างสม่ำเสมอได้ดีขึ้นครับแต่ถ้า สมมุติเพื่อนๆจับต่ำมากนะครับ แล้วถ้าเจ้าเนี่ยมันอยู่สูงขึ้นมาอีกนะครับ มันก็จะบิดตัวไปมานะครับ ระหว่างระหว่างหมุนเนี่ยมันก็จะทำงานได้ประสิทธิภาพต่ำนะครับอ่ะขอพูดถึงข้อเสียที่น่ารำคาญของเจ้าตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ลื่นครับ ต่อให้เขาเนี่ยออกแบบมาเหมือนมี texture นู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ลื่นครับ ผมต้องใช้กำลังในการกำค่อนข้างแน่นพอสมควร แต่ถามว่าเป็นประเด็นหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ บดได้ดีครับ เพราะแป๊บเดียวมันก็บดเสร็จแล้ว ด้วยหน้ากว้างของฟันโม่ของปากโม่ที่เอากาแฟอัดลงไปเนี่ยนะครับ เร็วมากครับ เร็วจริงๆ อันนี้คือต้องขอบอกเลยว่าเร็วมากนะครับสำหรับมือหมุนเนี่ยแมนนวลเนี่ยโอ้โห กระฉูดมาก ฉะนั้นความลื่นของมันเนี่ยก็คือเพื่อนๆก็ต้องกำให้มันแน่นขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ายังไงก็ต้องแลกกับประสิทธิภาพที่ได้มานะครับแล้วใครก็จะหาหนังยงหนังยางมามัดไว้ก็ได้นะครับ เผื่อว่า <laughs> มันจะช่วยได้อ่ะอ่ะก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอทิ้งท้ายไว้ว่าอย่าเอาไอ้เจ้านี่ไปล้างน้ำนะครับ ให้ใช้แปรงแล้วก็ใช้อะไรเป่าๆนะครับ เพราะมันมีเหตุผลของมันอยู่ ข้อแรกครับสนิมครับ ข้อสองการเสื่อมสภาพของตัวตลับลูกปืนที่อยู่ในแกนข้างในของมันนะครับสองอย่างเนี่ยก็คือทำให้เจ้าโม่ของเพื่อนๆเนี่ยเน่าได้รวดเร็วมากนะครับ แทนที่มันจะอยู่เป็น สิบถึงสิบห้า ปีนะครับ มันอาจจะแบบแค่ สิบห้าถึงสิบหก เดือนพังนะครับ อย่าลืมนะฮะมันแพงนะครับ ดูแลมันให้ดีนะครับ วันนี้ก็สาระมากไปครับ น่ารำคาญเดี๋ยวไปแล้วนะครับ บ๊ายบายก่อน